สวัสดีนะครับแฟนๆโปเกมอนทุกคนนะครับ มาฮะวันนี้ครับผมก็กลับมาเล่นเกม Pokkén Tournament DX กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะซึ่งครั้งนี้เนี่ยผมจะต้องมาสู้กับน้องๆครับในสายล่างครับหลังจากที่ผมเริ่มเล่นมาในรอบแรกที่เจอกับโนไม้นะครับก็แพ้นะครับตกมาที่สายล่างซึ่งสายล่างครั้งนี้เนี่ยเราก็จะมาเจอกับน้องออฟนะครับน้องออฟเนี่ยก็เป็นหนึ่งคนที่เขาทำเอ่อคอนเทนต์นะครับในช่อง YouTube นะครับสำหรับน้องเขาแล้วผมเพิ่งจะมาเจอในทัวร์นาเมนต์นี้นะ <laughs> เพิ่งเคยเจอ ถ้าเอามันเนี่ยผมนึกถึงตัวละครตัวนี้เลยครับ นี่ตัวนี้เลยฮะบาชาโมครับ ไม่รู้น้องออฟเล่นอะไรจากที่ผมดู replay มาน้องออฟชอบเล่นจูเนเปอร์กับไคดิกี้นะครับ อืม อ่าเลือกซีจีแล้วครับ
オッケー、よろしくね。
มาฮะ อันนี้เป็นครั้งแรกครับที่เจอกับน้องออฟแบบเป็นทางการนะเนี่ยโอ้น้องออฟเล่นเอ็มเปลเหรอเนี่ย น่าสนใจน่าสนใจ มาฮะศึกนกครับนก นกเพนกวินกับไก่ มาสัตว์มีปีกเหมือนกัน เอาละเรื่องแพ้ธาตุเราไม่แพ้นะฮะ เราจะใช้ support เป็นอีบุยนะครับ จัดยับยับเลยครับ มาฮะ อืม สไลด์ดีฮะ สไลด์ดี นี่เนี่ยเปิดข้างบนครับ เปิดไปก่อนเลย มาจามด้วยเข่าเตะรัวๆไม่โดนฮะ เออสามทีไปก่อน ยังไงเอ้ยสวย โอ้มือไม่ถึง ไม่เป็นไรครับ เอ้ย เคาน์เตอร์ครับ แล้วก็เตะชกเข้าไปหนึ่งที เอาละตามผลงาน Heat Wave ไปครับ กันได้ โอ้เตะไม่โดนโถเสียดายมากเลยอ่ะ อือเฮ้ย ยังไง นี่แน่เตะหลังไปครับ เข่าเข้าไป base kick สามที ตัดล่าง base kick อีกสามที กระโดดจามด้วยเข่า เรียบร้อยฮะ <laughs> โอ้ย ถ้าเกิดเขาคิดจะเคาน์เตอร์นี่เข้าทางผมเลยเนี่ย ไม่งั้นแตกหมดครับด้วย high jump kick มาครับรอบที่สองครับ Heat Wave ครับ โอ้ดักได้ดีฮะ เตะเข้าไป ยังไง เตะไปอีกทีหนึ่ง <laughs> เอาละจามด้วยเข่าเตะรัวๆตัดล่าง base kick สามที base kick อีกสามที ตัดล่าง base kick อีกสามที <laughs> โอ้ยอุ้ยอุ้ยแปลงว่ะ อะไร นี่แน่นี่นี่มีล็อกหลบล็อกหลบ จามด้วยเข่าเตะรัวๆตัดล่างไม่ได้ เอ้ย กระโดดหลบอยู่ครับ ไม่โดนครับ ไม่แน่นี่บูไคเซอร์เหรอ โอเคครับเรียบร้อยฮะ จบอย่างรวดเร็ว โอ้โห บาชาโมนี่ยังเล่นสนุกเหมือนเดิม
どうだった？今回のバトル
ดีนะน้องเขาไม่แบบพวกใช้ท่าพวก
満足できた？
anti-air ไม่งั้นผมจะโดดข้างบนไม่ได้เลยเนี่ย เพราะว่าท่า anti-air ของเอ็มเปลมันแบบเหมือนมันดูดเข้ามาแล้วมัน combo ต่อได้ อ่ะ ไม่รู้น้องเขาจะเปลี่ยนตัวหรือเปล่านะครับ น่าจะเปลี่ยนตัว
バトルするポケモンを今回もサポートセットを選んでね。応援スキルはな、楽しいバトルになるといいね。
ส่วนเราก็ต้องเล่นบาชาโมต่อไปนะครับ มาเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม อ่ะมา น่าจะเป็นไคลิกี้แล้วผมว่า อะไรฮะ เอ็มเปลเหรอ เอาจริงดิ ถ้าเกิดน้องเขาแพ้รอบนี้น้องเขาต้องรอในเดือนหน้านะฮะ ไว้มาลงกันใหม่ ไม่แน่ครับ น้องเขาชอบพลิกสถานการณ์ครับ แบบเขาเป็นคนที่เล่นเดาทางไม่ค่อยออกครับ <laughs> มา เราเล่น safe safe ก่อนแล้วกันนะฮะ เห็นช่องว่างก็เตะฮะ เอาละลุกขึ้นมา จามด้วยเข่า จามด้วยเข่า <laughs> เตะรัวๆตัดล่างไม่โดนฮะ นี่แน่เตะหลังนะครับ ต่อยต่อยเข่า Brave Bird เอาละลุกขึ้นมา Heat Wave กันแน่น Base Kick อีกสามที แล้วก็ตัดล่าง Base Kick ครับ เรียบร้อยฮะ โอเคครับ หนึ่งศูนย์ มา รอบสุดท้ายแล้วน้องออฟ พี่จะรีบเก็บให้เลย มา เอ้ย โอ้ไม่โดนชิบหาย เคาน์เตอร์ อืม เอาไปเต็มฝ่ามือ Base Kick แล้วก็ Flare Blitz เข้าไป อะไร Ice Beam เหรอ เตะรัวๆครับ อืม ตัดไม่ทันฮะ จามด้วยเข่า เตะ โอ้โห โดนตัดด้วยท่าคัดครับ เอ้า โทเกคิสครับ เทวินเหรอ อ่ะ ไปครับ เมกาบาชาโม ไม่แน่ แล้วก็ท่าไม้ตาย Gatling Flame Kick เออ มา Rider Kick ไม่ตายอะ น่าจะเหลืออยู่หน่อยนึง มาครับ ตามครับ ตาม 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 Brave Bird เข้าไป เตะเข้าไปอีกหนึ่งที เรียบร้อยฮะ โอเคฮะ อะไร เดี๋ยวผมดูก่อนว่า ผมรู้นะว่าคู่ต่อไปผมจะเจอกับใครนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะต้องทักเขาไปก่อนนะครับ ว่าวันนี้สะดวกไหม ถ้าสะดวกก็จะอยู่ในคลิปนี้เลยนะฮะ โอเค จี จี นะครับ น้องออฟ ไว้เจอกันนะครับ ในครั้งหน้า เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าคู่ต่อไปจะเล่นตัวอะไรนะฮะ ไป มาฮะน้องเขาติดต่อมาแล้วนะฮะไปครับ
君のパートナーってどのポケサポートセットを決めるのって悩むよね。
เจอกับโจ๊กเกอร์นะครับโจ๊กเกอร์คนนี้เหมือนเคยออกคลิปมาแล้วนะฮะ
応援スキルは何にする？頑張ってアドバイスするよ。
โอเคมาเราจะเล่นบาชาโม่เหมือนเดิมนะครับ เซตเดิมเลย คนนี้เล่นเป็น main ซาไนท์นะฮะ มา โอ้โหชิบหายแล้วผมเลือกวาชาโม่มา <laughs> ผมไม่คิดเลยว่าเขาจะเล่นตัวแบบแบบไหนอ่ะ เอามาฮะ หวังว่าผมจะทะลวงเข้าไปข้างในได้นะครับน้องเขาเล่นโซนเก่งนะเล่นโซนเก่งดี แบบไม่ให้ผมเข้าไปข้างในได้นะครับเคยแพ้ครับตอนนั้นเล่นเกงก้าจำได้ อ่ะมาครับ เจอกับบาชาโมกันหน่อย โดดสูงมาครับเตะไปโอ้ติดเคาน์เตอร์ครับอืมพอดีเป๊ะเลย base kick ครับกันทันฮะอืมตัว power ไม่โดนครับจามด้วยเข่าเตะรัวๆนี่ตัดล่าง base kick สามที base kick อีกสามทีลุกขึ้นมายังไงเตะรัวๆโอ้โห anti-air ครับท่าเมื่อกี้นี่เตะรัวๆต่อยต่อยเข่า เอาละมาอย่าพึ่งอย่าพึ่งหายใจอย่าพึ่งหายใจอะไรตีอะไร เตะอีกแล้ว ผมก็โดดสูงเกินไปครับ ชิบหายระยะอย่างนี้ใช่ดูป่ะนั่นน่ะโอ้โอ้อีบุยเติมเลือดมาครับเหมือนจะหายไปเลย โอ้มูนบาร์มาฮะกันได้ ยังไงต่อยเข่า เสร็จละเอ้ยโอ้โหกันทันเนี่ย ทุทาจ๋าโอ้กระโดดพอดีฮะอือหือมัน combo ต่อได้ด้วยเฮ้ย ไม่แน่ยังไง ยังไง มูนบาร์ อืม จังหวะนี้แหละ <laughs> เฮ้ยผมน่าจะตีไปเลยเนี่ยไม่น่าจับเลยครับอ่าเหลือหนึ่งครับอีกทีเดียวอีกทีเดียวจับครับอีกทีหนึ่งเออ เรียบร้อยฮะ เอาละครับนำมาก่อนครับหนึ่งศูนย์ เกือบเละเหมือนกันครับผมก็เกือบเละ <laughs> เอามาครับรอบที่สองครับ ตีอืมกันทันเขาคาไม้สองแล้วโอ้แล้วก็เอนจี้บอลฮะโอ้จะเคาน์เตอร์พอดีครับโดนจับ อืมสโตพาวเวอร์มาโอ้โหไซช็อคเอนจี้บอลเดี๋ยวนะโอ้โหไม่ถึงตัวเลยฮะ ไซคิกกับแป้งครับเมกาบาชาโม ยังไงตีสวย เอาละยังไง base kick สามที โอ้แปลครับเมกาเซอร์ไนฮะโอ้ผมนึกว่าเขาจะกด ท่าคาไม นี่แน่มาหมุนอย่างนี้เอาไปหนึ่งทีครับ เด้งวอมาตามครับตาม speed มาแล้วเออจะทำไม่ตายงั้นเหรอ base kick สามทีไหมครับแล้วก็ Heat Wave โอติดสุธาจ่าครับลิโทโด โอ้โหจะกระโดดไม่ได้ครับติด Moonblast อ่ะอีบุยครับ เอ้ย ระยะอย่างนี้แล้วเหรอเนี่ย ไม่ชอบเลยมีแต่ข้างบนโอ้โหจะเข้าไปโดนไซช็อคครับ ยังไงไม่เลยอ้อเออโอ้โหลูกนี้น่าจำด้วยเข่าถ้าจำด้วยเข่านะน่าจะชนะเมื่อกี้ อ่ะมา final round ครับรอบแรก อืมโอ้โหเต็มหัวเลย เอ้ย เข้ายากเข้าเย็นครับโอ้โหจะกระโดดเข้าไปครับโดนตบหลังฮะแบ็คแฮนด์ เอ้ยเตะไม่โดนเอ้ยเคาน์เตอร์กันได้ base kick สามที จามโอ้จามพลาดครับจามพลาดนี่นะเตะลงมาครับต่อยต่อยเข่า base kick สามที base kick แฟรบิทโอ้แฟรบิทล้มไปก่อนจามด้วยเข่าอีกทีนึงเตะรัวๆลุกขึ้นมาจับ อืมต่อยหลอกไว้ครับเหมือนเราจะตีต่อแต่ไม่ตีครับจับครับ มาอีบุยก็เพิ่มเรื่องเพิ่มตีแล้วก็แปลงครับเมกาบาชาโมมาตามตาม <laughs> จะถึงตัวก็ติดใส่ช็อกครับโอ้โหลงมาโดนจับต่อ ไม่เอาหน้าไม่เอาหน้าไม่มีพลิกเว้ยไม่มีพลิกโอ้โหเมกาเซอร์ไนท์ฮะ ยังไงอะแกลลิ่งเฟรมคิกครับเอ้ยเขาทำไปตามมาโอ้เกือบละ เอ้ย โตพาวเวอร์ครับกันได้ใส่ช็อกมากันได้ ยังไงยังไงยังไงเออ โอ้โห เหมือนผมมีความคิดตะเกียที่เดินเอ่อยืนจ้องหน้ากันตะเกียคิดว่าเขาต้องวิ่งเข้ามาจับแน่ๆเลย โอเคครับ มา หนึ่งศูนย์ครับ หนึ่งศูนย์เกมหนึ่งแล้วนะฮะ เอาละครับมาต่อกันอีกเกมหนึ่งนะครับแล้วผมก็ต้องเล่นบาชาโมต่อนะครับ ผมเข้ายากเข้ายาก รู้สึกว่าน้องเขาเก่งขึ้นนะครับ เก่งขึ้นเก่งขึ้น อ่ามาต่อครับรอบที่สองครับ โอ้โห เหนื่อย <laughs> คิดเยอะมากๆเลยเจอตัวระยะเนี่ย อ่ะมาครับบาชาโม อ่าเอาเกโคคาชิระดีกว่าครับ บางทีเราอาจจะ เข้ายาก เมื่อกี้ตอนที่อยู่ระยะไกลนี่แบบผมคิดไม่ออกว่าจะทำยังไง โอ้เข้าไม่ได้ นี่นะเตะเข้าไปเต็มหัว ลุกขึ้นมาจับครับนี่แน่คิดจะจามด้วยเข่ากันเหรอไม่ ไม่จามแล้ว Heat Wave ดักเอาไว้กันได้ base kick อีกสามทีโอ้ เมื่อกี้ผมจะเตะต่อเนี่ย อืมโอ้ติดวอโอ้ติดวอติดกำแพง เฮ้ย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 อะไรจามนี่เข่าเตะรัวๆตัดล่าง base kick สามทีอีกทีหนึ่งตัดล่าง base kick อีกสามทีโอ้โห ไหลเป็นน้ำเลยอ่ะกิโกชิระยิงครับโอ้ยผมน่าจะไปเมกาก่อน เอ้ยยังไงอะไรเอ้ยอะไร ไม่ทันแล้วเอ้าเอ้าเอ้าเฮ้ยสุทธาจะ นี่นะจะจับเหรออืม ได้ยังไงวะสุทธาจะ เอามาครับหนึ่งศูนย์ครับ โอ้ อ่ามาครับรอบที่สองครับ โอ้ยตัวจ้าแล้วโอ้โหยิงสอดมาฮะ ฟิวเจอร์ไซมา เอ้ยเอ็นจีบอลนี่เตะรัวๆเข่าเข้าไป base kick สามทีจามด้วยเข่าแตกปักอ้าวโถไม่ถึงครับโอ้โหโอ้โหต่อเนื่องเลยเนี่ย side kick เหรอโอ้ยเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ เอ้ย เขาไป มา มูนบาร์เหรอ อ่ะ เกโกชะยิง เอาละ ไปเข้าไป เออ พอดีเป๊ะ จามที่เข่า เตะรัวๆ เรียบร้อยฮะ โอเคครับ ก็สลับสองเกมแรกนะครับ ก็ผ่านมาได้นะฮะ เกมต่อไปครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวแล้วนะครับ ก็ถือว่าจบคลิปแล้วกันนะครับ สำหรับสองเกมแรกนะครับ ผมจะเล่นมาชาโม่นี่แหละ <laughs> ตัวถัดไปผมจะเล่นตัวที่ผมคิดว่ามันเร็วๆแล้วกันครับ พอๆกับมาชาโม่นะฮะ
次も頑張ろうね。
โอเคครับ และเราครับไว้เจอกันใหม่ครับ ในครั้งหน้าครับว่าจะเจอใครครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ